ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับมาจัดโปรโมชั่นมีดกระทิงเบิกไพรสองรายการนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็ก เอส ซี เอ็ม สี่สี่ศูนย์ นะครับ สองเล่มนี้เป็น big size นะครับสำหรับคน สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนขึ้นไปนะครับ กล้ามแขนดีๆหน่อยเพราะว่ามีความยาว สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ สันกก สันกกอยู่ประมาณแปดมิลนะฮะ ตอกลายวายุทั้งสองด้านนะครับผิวจะเป็นผิวไฟ นะฮะมีคราบผิวไฟอยู่นะครับ เหมาะแก่การใช้งานลุยๆนะครับ ท้องจะอยู่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับ เกินนิดหน่อยนะฮะก็น้ำหนักดีครับน้ำหนักฟัน ฟันไม้ ผ่าฟืนดีครับฟันไม้ไผ่ดี ฟันตาไม้ไผ่ผ่านครับรับประกันคมทุกเล่มนะครับสำหรับมีดกระทิงเบิกไพร นะฮะ เล่มนี้ก็คือเป็นใบเปล่านะครับ มีกันก็คือ แต่งร่องให้นะฮะกันลื่นนะครับ กันด้ามหลุดนะครับ ปกตินะครับสองเล่มนี้จะขายในราคาเล่มละ นะครับเฉพาะใบเปล่า เล่มละ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับวันนี้จัดโปรโมชั่น สองพันห้าร้อย บาทครับ นะครับ จัดโปรโมชั่นเพื่อให้สมดุลกับสภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าใครจะให้ทำด้ามด้วยก็ มีทั้งด้ามไม้ประดู่ส้มนะครับก็ใช้งาน จริงแข็งแรงบึกบึนนะครับอัดด้วยกาวอีพ็อกซี่นะฮะเข้ากันพร้อมปลอกสแตนเลส ปลอกกันสแตนเลสนะครับสวยงาม ฝักก็จะเป็นไม้ประดู่ส้มนะครับด้ามเนี่ยบวกอีกห้าร้อยนะครับ ส่วนฝักเนี่ยบวกอีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับไม้ประดู่ส้มแต่ถ้าเป็นไม้พยุงบวกอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไม้พยุง ถ้าสนใจโทรมานะครับศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่นะครับ โปรโมชั่นครับเล่มละ สองพันห้าร้อย บาทจากปกติเล่มละ สามพันห้าร้อย นะครับ ด่วนมีจำนวนจำกัดนะครับมีแค่สองเล่มนี้นะครับหมดแล้วหมดเลย โอเคครับใครสนใจโทรมาครับศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ แอดไลน์ได้เบอร์นี้นะครับทักมาครับว่าสนใจมีดกระทิงเบิกไพร โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ